ค่ะสำหรับวันนี้อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับ เอ่อเป็นรดน้ำเอ่อปุ๋ย อี พี ที่สี่นะคะ มาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็เปิดผ้าแล้วก็เตรียมสายยางกันเลยค่ะ จะค่ำแล้วนะคะ วันนี้รอน้ำอยู่ น้ำมาค่ำมากเลยค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มรดกันได้เลยค่ะ เปิดผ้าแล้วก็เตรียมรดนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเขาจะแห้งหรือไม่แห้งยังไงนะคะ เปิดผ้าออกมา ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นอยู่นะคะทุกคน ก็อยู่ในสภาพเปียกอยู่ ก็จะมีด้านข้างบ้างที่แห้ง มีใบที่แห้งปะปนบ้างนะคะทุกคน อันนี้ก็ จะมีพวกหญ้าพวกอะไรหรือใบของเขาเองนะคะ เมล็ดเขาแก่เขากำลังแตกนะคะทุกคน ค่ะ ก็เดี๋ยว ก็เราก็เอา อ่า จอบเขี่ยๆแล้วก็รดเลยค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะก่อนรด ค่ะ ทุกคนก็รดน้ำกันเลยค่ะ ก็ที่จริงก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะทุกคน อาทิตย์นี้รดแล้วก็พอได้เลยค่ะสำหรับกองนี้นะคะทุกคน ส่วนกองโน้นเอามาใหม่ยังได้ถุงเดียวอยู่นะคะ ก็มีส่วนก้านเยอะนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะรดน้ำไว้ก่อน แล้วก็จะยังไม่หมักอะไรรอเพื่อนเข้ามาก่อนนะคะ ถึงจะหมักเพิ่ม แต่ก็จะรดน้ำไว้เพราะว่าเขาเขียวเยอะเลยค่ะ ก็เพื่อให้เขาเปื่อยไปด้วยนะคะทุกคน แต่จะไม่เอามาคลุกใส่กันนะคะ คืออันนี้เราจะใช้ได้แล้ว จะใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เราจะไม่เอามาใส่กัน สำหรับใครที่ ปลูกต้นไม้ก็หาเก็บไว้นะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งเขาร่วงเขาทิ้งใบ แล้วก็เอามาทำปุ๋ยหมักกันค่ะ มาหมักใช้เองนะคะ แค่หนึ่งเดือนก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต้นไม้งามไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ หรือว่าจะผสมปุ๋ยคอก เอ่อ หมักใส่กันก็ได้ค่ะทุกคน แต่ เอ่อ ถ้ากลัวพืชที่ต้นเล็กเขาเค็มหรือว่าไม่ ไม่ ไม่โอเคนะคะ เราก็หมักแต่เขาก็ได้ค่ะ คือรอบนี้ปุ๋ยก็หมักแต่เขาเหมือนกัน คือถ้า อ่า เป็นปกติเราก็เอาไปผสมดินทั่วไปดินบ้านเราปลูกได้เลยนะคะ อาทิตย์นี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ อาทิตย์หน้าก็จะเก็บเขาใส่ถุงได้เลยนะคะ สำหรับกองนี้ ค่ะ ก็ เอ่อ รดรดให้ชุ่มแล้วก็เอา เสียมคลุกๆให้เขาถูกน้ำให้ทั่วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปิดคลุมถุงไว้เหมือนเดิมค่ะ อาทิตย์หน้าเราก็จะมาเก็บใส่ถุงค่ะ ก็ถือว่า เสร็จภารกิจนะคะ ก็อาทิตย์นี้ก็ยังเกือบได้แล้ว อาทิตย์หน้าก็เก็บได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร เอ่อ อาทิตย์ต่อไปเราจะทำอะไรดี พอดีว่าสงกรานต์เราก็จะว่างอยู่นะคะทุกคน น่าจะมีวันว่างสักวันสองวัน ก็ กะว่าจะสั่ง จะเตรียมดินไว้ อ่า ปลูก ดอกไม้พวกที่ทนร้อนหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นดอกอะไร ก็จะเอามาปลูกไว้หาพื้นที่ก่อน เพราะว่าช่วงนี้แม่ไม่ค่อยได้ทำสวนผักนะคะ เราก็จะปลูกดอกไม้ดีกว่า เอาไว้บูชาพระอะค่ะ หาดอกที่บูชาพระได้ อ่า ระยะการปลูกสั้นๆนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นพวก เอ่อ คัตเตอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือ ดอกบานไม่รู้โรยอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวหาซื้อเมล็ดก่อนนะคะทุกคน เพื่อความสวยงามแล้วก็ปลูกไว้ทำคลิปด้วย แล้วก็ อ่า อันนี้ด้วยนะคะ สามารถเอาไปบูชาพระ เอาไปจัดงานได้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันเลย เราหาสั่งดอกไม้ก่อนนะคะทุกคน ก็สำหรับเรื่องปุ๋ยหมักก็ทำไว้ใช้เองนะคะทุกคน ไม่ได้จำหน่าย ถ้าคนอื่นถ้าเขาจำหน่ายเขาก็ เอาจะเอาประมาณนี้แหละค่ะ แล้วเขาก็มีเครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียด แล้วก็ผสมกับดินปลูกนะคะ พวกแกลบดำ พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ บางคนเขาก็ไม่ใส่ใบก้ามปูเลยนะคะ ก็มีแต่แกลบดำธรรมดา เรารู้สึกได้มันจะเป็น หยาๆเวลา เอ่อ เป็น หยาๆมือนะคะทุกคน เวลาจับนะ ภาษากลางเขาจะพูดว่าอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก้านเยอะนะคะกองนั้น แต่ ใบ เอ่อ มีเขียวเยอะค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้ใบสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นอ่อนเขาที่เขาตัด เอ่อ มันก็ยังพอมีอยู่ค่ะตรงเก่า แต่ตรงโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ไปดูนะคะว่ามันมีไหม เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เลิกงานไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวจะชวนหลานขี่รถไปดู ถ้าได้กลับมาสักถุงปุ๋ยนึงเอามาใส่ไว้นะคะ เพราะว่าไม่อยากไปคนเดียวไปโรงเรียน ไม่รู้ก็เหมือนกลัวๆอยู่ค่ะ ก็ไม่อยากเข้าไปลงคนเดียว ก็เป็นโรงเรียนที่เรียนตั้งแต่เล็กเลยนะคะ อืม ค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับ การรดน้ำ ค่ะ เกลี่ยกองกลับแล้วก็ผ้าคลุมได้เลยนะคะ ค่ะ คลุมผ้าเรียบร้อยนะคะ อีกกองนั้นก็เดี๋ยวเราจะคลุมผ้าไว้เหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณการติดตามและรับชมนะคะ ของช่องบ้านสวนรักเลยนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ อี พี ที่สี่สำหรับการทำปุ๋ย หมักใบก้ามปูหมักสดนะคะไม่ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะนะคะทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้เอาปุ๋ยคอกมูลวัวใส่ด้วยหมักกากน้ำตาลแล้วก็ อินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามได้รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ